แซ่บทูเดย์
ว่ากันด้วยเรื่องของการไปโรงพยาบาล เมื่อไปโรงพยาบาล พยาบาลก็ต้องขานชื่อคนไข้เนาะ
อะถูกต้อง
คุณผู้ชมคะ คนไข้ท่านนี้สงสัยว่า โอ้โห จะต้องแบบเป็นลูกท่านหลานเธอแบบ ไม่รู้ยังไงอะชื่อหรูหรามากเลยอะ
มีเชื้อเหรอมีเชื้อ
สงสัยน้องชมพู่ฟังชื่อคนไข้ท่านนี้นะ ขออนุญาตเรียกว่าท่านเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
คนไข้ท่านนี้มีชื่อว่า วิรุณจักราเทพเท้าสุครีบ
เหมือนหลุดมาจากวรรณคดีนะต้องเป็นลูกท่านหลานเธอสืบเชื้อพระยา
หรือเปล่า
ต้องอย่างนั้น
ลองไปดูโฉมหน้าคนไข้ท่านนี้ค่ะ
อะไรเนี่ย คุณวิรุณจักกาเทพเท้าสุขีบ เอ่มเหลือกินผลไม้นะคะ กินไหมคะ กินหน่อยค่ะ กินผลไม้หน่อยค่ะ เอ้ย ชอบหรือไม่ชอบ หรือไม่ชอบกินแอปเปิล กินแอปเปิลหน่อย กินแอปเปิลหน่อย
นี่แหละค่ะ ท่านวิรุณจักราเทพเท้าสุครีบค่ะ คือน้องลิง สายพันธุ์ที่มีถิ่นกำเนิดในป่าฝนเขตร้อนของอเมริกาใต้ สังเกตขนยาวๆใต้คางที่เหมือนเป็นเคราอะค่ะ <laughs> แล้วก็ที่ศีรษะเขาก็จะเป็นแบบโหนกๆอย่างเงี้ยค่ะเขาน่ารักมากเลยนะ
ค่ะ น่ารัก
เขาตรงคางเนี่ย
แล้วดูเหมือนแบบป่วยอยู่เนาะหงอยๆซึมๆเนาะ
นี่คือโรงพยาบาลศาสตร์ค่ะ
โอ้ ย
พยาบาลก็อ่านชื่อเจ้าหนูตัวนี้ ชื่อยาวขนาดนี้พยาบาลถึงขั้นมองหาว่าไหนไหน <laughs> คืออยู่ตรงไหน และน้องก็น่าเอ็นดูคงป่วยแหละก็ดูซึมๆกินผลไม้นะคะ
ค่ะ
คลิปนี้ยอดวิว 5.5 ล้านวิวค่ะ
โอ้โห
คนสงสัยว่าเวลาพี่พยาบาลจะป้อนอาหารป้อนผลไม้ต้องคลานเข่าเข้าไปไหมคะ
หรือว่าน้องมีชื่อเล่นไหมคะ
<laughs> ขอสั้นๆได้ไหมคะ
ถ้ายังสุครีบยังเข้าใจอันในเรื่องของรามเกียรติ์ใช่ไหมก็ยังมีแบบว่า
ใช่ใช่
ลิงที่ชื่อแบบนี้
แต่พี่มิวว่าเวลาไปที่คลินิกสัตว์อย่างเงี้ยค่ะก็พาน้องๆน้องหมาน้องแมวไปอ่ะไปเจอน้องหมาน้องแมวชื่อแปลกๆเยอะมากนะ
ค่ะ อืม
ไปเจอชื่อบางทีแบบ ปีแอร์
เป็นฝรั่งเศสมาเลย
เป็นฝรั่งเศสขึ้นมาซะอย่างนั้นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วลูกพี่มิวอ่ะคือชื่อแบบไทยๆบ้านๆมากเลยแล้วเวลาพยาบาลเรียกคุณแม่น้องเด๋อคะ น้องเด๋อเสร็จแล้วค่ะคุณแม่ ลูกแมวชื่อเด๋อ <laughs> แล้วคนอื่นเขาชื่อแบบหรูมากเลยไงเราก็ค่ะดิฉันเป็นคุณแม่น้องเด๋อเองค่ะ หัวเราะเยอะไม่ได้ใช่ไหมวันนี้
อย่าแม็กหลุด <laughs> ไม่ได้เตรียมใจจะฟังคำว่าเด๋อ ไม่ได้คิดว่าพี่มิวตั้งชื่อแมวว่าเด๋อน้องเด๋อจริงๆ
น้องเด๋อ ใช่
โอ้ยตาย
แล้วแต่ละตัวก็จะแบบชื่อหรูๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราชอบชื่อไทยๆง่ายๆไงแล้วก็เอาชื่อแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ